วันนี้พามาไหน วันนี้พามาที่ไหน วันนี้พามาที่ไหน
อ้าว มาลอยกระทง
ที่ไหนที่ไหน
ที่สุโขทัย
เออ วันนี้มาเที่ยวไหนคะ
พาหลานมาเที่ยวสุโขทัยมาลอยกระทง มากับหลานคนสวย
ทำอะไรคะ สวยไหมคะ ไหนไหน เอาหมุนหน่อยหมุนหน่อย
ชุดไทยแล้วห้ามกินอะไรเขาบอกไม่ได้บอก
สวยไหมคะ สวยไหมคะ สวยแค่ไหน
ถ่ายดิเอาวิดีโอเหรอ
รัชสมัย
เขาไม่ใช่อเจ้าเขาเป็นอส่วน
รันเธอ ขอเชิญทุกท่าน ร่วมทัศนาความงดงามของพลุ ดอกไม้ไฟ
โอ้อันเนี้ยสวย เหมือนดอกไม้ เหมือนพวกเอเลี่ยนบุกโลกเลยนะ แค่ค่าผู้ก็กี่ล้านเนอะ เขาอาย จะเรียกแม่มาที่นี่หรือจะตรงนี้ไหมโหเรือยักษ์ เฮ้ยตัวเองจะเดินไปประธานพี่ ไปไปไปมา จบก่อนรู้ไหมเมื่อก่อนอ่ะเขาให้ลอยแต่ตรงนี้ แล้วคนขนาดไหนอ่ะมหาศาล
ดึงเชือกมาที่